ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ประชาชนอย่างเราเราท่านๆจ่ายค่าน้ำมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ได้น้ำมันไม่เต็มลิตรล่าสุดทางกรมการค้าภายในเรียกประชุมด่วนแล้วครับ การประชุมร่วมกับผู้ค้าน้ำมันวันนี้นายวัฒนศักย์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในได้กำชับให้เข้มงวดตรวจสอบหัวจ่ายสถานีบริการน้ำมันป้องกันกรณีเติมน้ำมันไม่เต็มลิตรหลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับ แม้ว่าจากการตรวจสอบจะพบว่าหัวจ่ายน้ำมันในปั๊มน้ำมันที่เป็นข่าวดังกล่าวยังมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกินที่กฎหมายกำหนดตามมาตรฐานสำนักงานชั่งตวงวัดโลกซึ่งเป็นมาตรฐานสากลเหมือนกันทุกประเทศทั่วโลก โดยกำหนดอัตราเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือว่าค่าความคลาดเคลื่อนของปริมาณน้ำมันเกินและขาดได้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิลิตรต่อภาชนะทดสอบขนาด ห้า ลิตร ส่วนจะต้องมีการปรับเกณฑ์จากนี้หรือไม่ต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ